วันนี้ก็เป็นวันที่ 4 ของการจัดงานข้าวใหม่ปลามันแล้วนะคะ จะพามาหาอะไรอร่อยๆกินกันนะ เดี๋ยวขอเช็คเสียงก่อนนะคะสักครู่หนึ่ง ไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วมาโอเคค่ะขอฟังเสียงคุณแม่หน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่หนูจันทร์อาหารพื้นบ้านค่ะ
ค่ะโอเคเสียงคุณแม่ชัดเจนนะคะ
อืม
มาวันนี้เดี๋ยวจะฝากโทรศัพท์วางไว้หน่อยนะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับชาวโซเชียลนะคะ ผ่านทางเพจของ Sunee Tower ที่เราไลฟ์อยู่ในตอนนี้ แล้วก็สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่มาเดินช้อปปิ้งในตึกสุนีแล้วก็เข้ามาในงานข้าวใหม่ปลามันเราตรงนี้ด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 4 ของการจัดงานแล้วค่ะ ก็เลยพามาชมร้าน ซื้ออาหารอร่อยๆรับประทานกันนะคะ วันนี้อยู่กับอีกหนึ่งร้านของเรา นี่เลยค่ะ แม่หนูจันทร์อาหารพื้นบ้านนะคะ มีแต่แนวแซ่บๆถ้ากันจะเศร้าแท็กกันเลยนะคะคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้สำหรับร้านแม่หนูจันนะคะเมื่อนี้นะคะผู้ใดที่เข้ามาดูในเพจของเราตรงนี้ วันนี้คุณแม่มีของแจกด้วยแม่นปะคะคุณแม่แจกอย่างคะ
ค่ะ คุณแม่แจกไข่ปิ้งจ้า
โอ้คุณแม่จะแจกไข่ปิ้งนะคะ คุณแม่แจกสักรางวัลสักรางวัลนะเบิ่งอยู่ในกล่องดู จำว่าได้ได้เน่
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คุณแม่แจก3รางวัลมั้งเออนี่เห็นแล้วค่ะ แจก3รางวัล
ค่ะ
ไข่ปิ้ง ผู้ใดจะกินไข่ปิ้ง แม่หนูจันนะคะไห่มาไผ่มาคอมเมนต์เนาะเมื่อกี้เห็นอยู่แบบมังกรมังกรไปไหนคอมเมนต์
ผ้ามัดย้อมไหมคะ ร้านผ้าย้อมเมื่อวาน
มีร้านผ้า คุณกุ้งกุ้งเหรอคะ บอกมีร้านผ้ามัดย้อมไหมคะ ขอหน่อยค่ะ มีนะคะ ร้านนิพาวันนะคะ นิพาวันไปตอบในไลฟ์หน่อยค่ะ เอาเบอร์ให้เขาด้วยนะคะ ตอนนี้ไลฟ์สดมีคนถามเรื่องผ้ามาอยู่ค่ะ เอาเบอร์ไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้คุยทางไลน์แล้วก็สั่งออนไลน์ก็ได้เลยนะคะนิพาวันตอนนี้เรามาหาของกินก่อนนะคะ อันนี้คุณแม่ไม่อยากกินแน่ร้านคุณแม่คะแนะนำมาเลยเอาฟังทางนี้ก่อน
แม่ มีหลายอย่างจ้าอันนี้หมกไก่ใส่ปี
มกอย่างคะคุณแม่
อันนี้หมกหน่อไม้ อันนี้หมกปลาปึ่งหรือปลาเทโพ
ค่ะ ค่ะ คุณแม่ขายหมกจักบาทคะ
20 บาทจ้า
20 บาทนะคะหมกต่างๆเหล่านี้นะคะ
ลาบปลาตองค่ะ ส้มปลาโด ส้มปลาตองค่ะ
ลาบปลาตองนะคะ20 บาทนะคะ
จ้า ส้มนี้15 บาทจ้า
ส้ม 15 บาทถึงมากนะคะ คุณแม่อันนี้ถ้ามีส้มมาเฮ็ดสดๆผมเนาะเดี๋ยวขอพาไปเบิ่งนะคะ
จ้า ค่ะ จ้า ไข่ปิ้ง20 บาทจ้า
ไข่ปิ้งที่คุณแม่จะแจกในวันนี้นะคะ คุณแม่จะแจกไข่ปิ้ง3รางวัล
ค่ะ
3 ลูกไปให้คุณแม่
สามไม้ค่ะสามไม้ค่ะ
สามไม้สิคะ แจก3ไม้นะคะ ก็น่าจะแจก3ไม้นะคะติดตามกันได้เลยมีแจ่ว
ค่ะ แจ่วปลาร้า5 บาทจ้า
5 บาทนะคะถึงแห้งถึงแห้งนะคะ
ค่ะ อันนี้ส้มผัก 15 บาทจ้า
เหมือน วันนี้คุณแม่มีส้มผักมาขายด้วย
ค่ะทำเองค่ะ
ส้มผักส้มผัก15 บาทคุณแม่ทำเองนะคะ
น้ำมะพร้าวจ้า
ตรงนี้อะไรเป็นวง
ตัวนี้เป็นปลาเขื่อนสิรินธรจ้าเป็นของโอท็อปเรานะคะจากเขื่อนสิรินธรจ้า
ป่าวงมาค่ะคุณแม่
จ้าปลาวงจ้า
นี่จากตลาดนัดสีเขียวคือสบายใจนะคะสำหรับบูธนี้มั่นใจปลอดภัยไร้สารพิษสารเคมีนะคะนี่ปลาวงเพิ่นขายอยู่95
ค่ะ
บาทนะคะคุณแม่
จ้า
95 บาทนะคะแบบใหญ่ๆเลย
อันนี้ปิ้งสุกจะเป็น20 บาทจ้า
อันนี้20 บาทปิ้งสุกแล้วนะคะอันนี้นี่ของแซ่บ
ค่ะ ค่ะอันนี้
ส้มปลาตองกับส้มปลาโด
จ้า
กล่องเท่าไหร่คะคุณแม่
50 บาทจ้า
50 บาทนี่ค่ะสิได้อยู่4 อัน
4 ชิ้นจ้า
นะคะ ตอนบักใหญ่นะคะ
ค่ะ
อันนี้พิธีกรซื้อไปกินแล้วตอนใหญ่อีหลีบ่แม่นบ้านพันใบตองกันว่า <laughs> บ่แม่นเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดจังซั่นเพิ่นบ่เฮ็ดเอาใบตองมาบางๆนะคะแกะออกมานี่คือแบบเนื้อปลาเต็มเลยนะคะอันนี้คุณแม่ขายอยู่กล่องละ50 บาท ร้านคุณแม่มีคนละครึ่งด้วย
ค่ะค่ะ
เห็นไหมคะ นี่แหละซื้ออะไรก็ถ้าใครมีคนละครึ่งก็จ่ายครึ่งเดียวไปเลย
ค่ะ
นะคะคุณแม่อ่ะมาอุดหนุนกันได้นะคะปลอดภัยไร้สารอาหารของร้านคุณแม่หนูจันเนี่ยไม่ได้ใส่ผงชูรสเลย
ค่ะ ค่ะ
แม่นปะคะ
ค่ะ
มาใส่เลยเนาะ
ค่ะ
แต่ก็แซ่บนะ
ค่ะ
เพิ่นเฮ็ดจังไดเพิ่นใส่ผงชูรสแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแซ่บนะคะติดอกติดใจนะคะเนี่ย
ใส่น้ำตาลตัดจ้ะ
นี่ใส่น้ำตาลเข้าไปนะคะแซ่บหลายเอาละทีนี้หลายคนก็อยากกินไข่ปิ้งแล้วนะคะ
จ้า ค่ะ
คุณแม่สิแจกอันนี้ล่ะเอาจังไดดีล่ะผู้ใดสิได้กินไข่ปิ้งอันนี้ ให้มาเล่นเกมนะคะ
ค่ะ
เล่นเกม ชิงรางวัลก่อนที่จะเล่นคนที่ได้รับรางวัลจะต้องกดไลค์กดแชร์ก่อน
ค่ะ
นะคะคุณแม่กดไลค์กดแชร์เท่านั้นถึงจะเป็นผู้ที่ได้รับรางวัลไข่ปิ้งของคุณแม่หนูจันไปไข่ปิ้งคุณแม่มีสูตรพิเศษยังปะคะ มีสูตรยังปะคุณแม่
บ่มีจ้ะมีตั้งแต่ใส่พริกไทยจ้ะ
ใส่ใจเข้าไปด้วยคุณแม่ทำได้ใจนะคะอร่อยมากๆเลย
จ้า
คำถาม3รางวัลนี้นะคะ ชาวโซเชียลที่ดูอยู่ตอนนี้ตากล้องมีชาวโซเชียลอยู่กี่คนคะตอนนี้ อุ๊ยคือหลายแท้เพิ่นอยากกินไข่ปิ้งบ่นี่สงสัย <laughs> หลายคนแห้งค่ะคุณแม่
ค่ะ
เอาจังซี่ ให้ตอบมานะคะให้ตอบมาว่าไข่ปิ้ง3ไม้ ไข่ปิ้ง3ไม้นี่นะคะ โอ้ไปจะใส่ แขนข้างใส่เลยนะคะจะก็ไปฉีดวัคซีนมานะคะ
โอ
แต่ก็ใส่ก่อน
้
ไข่ปิ้ง3ไม้นี้ มีกี่ลูก ตอบมาค่ะตอบมา ซ้ำกันก็ได้ใครตอบได้ก่อน3คนแรกรับไปเลยไข่ปิ้ง นะคะ3ไม้มีกี่ลูกนะคะชาวโซเชียลตอนนี้มีเสียงพายกระซิบเข้ามาแบบเยอะมากเลยนะคะจะเชื่อเขาไหมล่ะจะเชื่อเขาไหมล่ะหรือว่าจะเชื่อตัวเองมีคนตอบไหมคะตากล้องคะ ตอบมากี่คนก็ตอนนี้เกิน3หรือยังเอ่ย2คนอ่ะ2คนว่ามาตอบถึงกี่วันเนาะอ่ะ คุณกฤษณาบอก9ถูกไหมคะคุณแม่9บอก
ถูกค่ะ
เอาถูกต้องนะคะใครตอบ9ถูกต้องเลยนะคะ คุณอุ๊ยคนเกาหลีก็มีป่ะคะนี่ มีคนเกาหลีแล้วนะคะคุณเกาหลีฉันอ่านไม่ออกตอบ9เหมือนกันนะคะ คุณนิภาวันทำไมตอบเป็นไข่ปลา3จุด <laughs> ว่าอยากกินไข่ปิ้งป่ะคะคุณนิภาวัน นะคะ ร้านนิภาวัน มีเบอร์โทร ให้คุณกุ้งกุ้งด้วยนะคะนิภาวัน ตอนนี้ตอบมา2ท่านนะคะว่า9ถูกต้องนะคะ1ไม้มี3ลูกนะอีกท่านหนึ่งค่ะตอบมาเลยค่ะ คุณสุเพียรคุณสุเพียรอันนี้แฟนคลับตัวยงจะตอบได้ไหมคะคุณสุเพียร ลอกได้นะคะลอกคุณกฤษณากับคุณเกาหลีได้นะคะ ตอบมาเลยค่ะตอบมาเลยค่ะ5ท่านที่กำลังดูอยู่ในตอนนี้นะคะเดี๋ยวแอดมินของเราก็จะประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะคะในตอนนี้ก็ให้โอกาสตอบหลังจากที่เราไลฟ์สด
ค่ะ
จบแล้วถ้าไม่มีใครตอบพิธีกรจะเข้าไปตอบนะคะถ้าอยากกินไข่ปิ้งด้วยกันนะคะ ตรงนี้ ไข่ปิ้ง3รางวัลนะคะ
ค่ะ
ก็มอบเป็นรางวัลให้กับ2ท่านนะคะคุณกฤษณาแล้วก็คุณชื่อเกาหลีนะคะวันนี้ก็ไปรับคูปองรางวัลที่ประชาสัมพันธ์ชั้น1นะคะแล้วก็เอาคูปองมายื่นให้กับร้านของคุณแม่หนูจันนะเดี๋ยวคุณแม่ได้รับคูปองแล้วก็จะให้ไข่ปิ้งไปเลยนะคะ
ค่ะ
นี่เลย3เอาคนละไม้ได้คนละไม้นะเพราะว่า3 รางวัลนะคะไม้ละ20
ค่ะ
บาทสูตรพิเศษจากคุณแม่หนูจันนะจ๊ะ คุณแม่ถ้าจบงานนี้ไปคุณแม่มีขายที่ไหนอีกไหมคะ
ไม่มีไปต่อค่ะโอ้
ไปโอท็อปไปอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ดอนมดแดง จ้ะไปดอนมดแดงจ้ะ
มีอยู่ ตลาดนัดสีเขียวคือสบายใจที่ตึกสุนีได้มาไหมคะคุณแม่
ไม่ได้เข้า
ไม่ค่อยได้เข้ามาเนาะ
จ้ะ
อ๋อก็ติดตามผ่านทางโอท็อปทั่วประเทศนะคะได้เจอคุณแม่หนูจันทร์อาหารพื้นบ้านนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วขอบคุณนะคะหลายท่านที่เข้ามาร่วมสนุกเล่นเกมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ติดตามเราด้วยแล้วกันเนาะวันนี้ยังมีอีกนะอีกหนึ่งร้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปแจกกล้วยศักดิ์สิทธิ์กันไว้นะคะอยากกินกล้วยศักดิ์สิทธิ์นะโมพุทธายะนะคะ 15:15 น.เจอกันที่ร้านกล้วยศักดิ์สิทธิ์นะคะจะเชียววันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แซ่บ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  มาเลย